ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูเหรียญกันชงนะครับ อของวัดจุฬามณีนะครับ พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับ ซึ่งวัดจุฬามณีเนี่ย ก็จะเด่นดังในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ที่ดังไม่แพ้กันก็คือเหรียญกันชงนะครับ ซึ่งในตัวเหรียญกันชงเนี่ยจะมีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับ วันนี้ได้นำรุ่นที่สองมาให้ดูนะครับ รุ่นที่สองเนี่ย สร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ซึ่งในตัวของรุ่นแรกจะสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็มีห้ารุ่นแล้วนะครับ เหรียญกันชงตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์มงคลนะครับ รูปเสือคาบดาบ ก็เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของชาวจีน ที่รู้จักกันมา ยาวนานนะครับ ซึ่งชาวจีนเนี่ยเชื่อกันว่ามีอานุภาพนะในการขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคล พวกสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ บวกกับยันด้านบนเนี่ยเป็นยันโป๊ยข่วยนะครับ หรือยันแปดทิศ ยันด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น เสือคาบดาบนะครับ ก็ไว้ป้องกันอันตรายที่จะเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะ แนะนำวิธีการดูแล้วก็ จุดจ่ายตังค์แล้วกันนะครับ ซึ่ง ตัวเหรียญกันชงเนี่ยมีวิธีดูไม่ยากนะครับ ง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ ครับในตัวกันชงรุ่นสองนะครับ ก็ด้านหน้าจะเป็น เสือคาบดาบนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลัง จะเป็นภาษาจีนนะครับคำว่าเต็กเหลง นะครับ ส่วนเหลงนะครับ แปลว่า อำนาจประกาศสิทธิ์คำสั่งใหญ่จากสวรรค์นะครับ หรือใบผ่านทาง ทำการสิ่งใดก็จะลุล่วงประสบความสำเร็จนะครับ เฮงๆรวยๆนะฮะ อันนี้ก็ ความหมายด้านหลังนะครับ มาเต็กเหลง ซึ่งในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มีต่อโค้ด เต็กเหลงเหมือนกันนะครับ สังเกตดูจะอยู่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งจะอยู่ ด้านหลังแล้วก็ ขวามือของเรานะครับ สังเกตดีๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยน่าจะเห็นนะครับ อ่าเนี่ยคือโค้ดนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะต่อโค้ดทุกเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะต่อโค้ดทุกเหรียญ สังเกตดูโค้ดจะมีความคมชัดนะ ซึ่งตัวเก๊เนี่ย ตัวโค้ดจะ ถอดมานะครับ ไม่คมชัด แล้วก็จะเบลอๆนะครับ ส่วนมาดูตรงหูเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเจาะหูปกตินะครับ ตัวตัดในยุค ปีห้าสองนะครับ ก็จะเป็นตัวตัด สมัยใหม่นะครับ จะเป็นตัดแบบเกือบขาดนะครับ ปีนี้จะเป็นตัวตัดสมัยใหม่นะครับ อ่านะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้จักในตัวกันชงรุ่นนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมามาดูจุด จ่ายตังกันดีกว่านะครับ จุดจ่ายตังที่ผมใช้ดูสำหรับเหรียญกันชงรุ่นนี้นะครับ มีสองจุดด้วยกัน นะครับ อันดับแรกก็พลิกด้านหลังมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงคอหูเหรียญนะครับ สังเกตดูจะมีตุ่ม ที่เกิดจาก การตัดของเหรียญนะครับ จุดนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินขึ้นมา บางเหรียญก็จะมี ด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ แต่เหรียญนี้ก็มีด้านซ้ายจะเห็นชัดหน่อยนะครับ เป็นตุ่มเนื้อเกินขึ้นมานะครับอ่าเนี้ย ซึ่งตัวเก๊ตัวเก๊ตัวนี้จะไม่มีนะครับ มีติ่งเนื้อเกินขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ตัวเก๊จะไม่มี นะครับ แล้วก็จุดจ่ายตังอีกจุดนะครับ ก็คือ ตัวตัดของเหรียญนะครับ นี่ข้างหน้าแล้วก็ พลิกมาด้าน ซ้ายมือของเรานะครับ จะมีร่อง ตัวตัดอยู่นะครับ อ่าอันนี้ชัดมากนะครับ ร่องนี้นะฮะ ซูมให้ดูนะครับร่องนี้ จะเห็นชัดอ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ จะดูยากนิดนึงนะครับ ตรงตัวตัดตัวนี้นะครับ จะมีร่องอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเทียบอีกเหรียญให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ กันชง รุ่นสองนะครับ ผมลองเทียบตัวตัดให้ดูนะครับ อ่า ชัดเจนเลยนะครับ อ่า มันจะมีร่องอยู่นะครับ ซึ่งตัวเก๊ก็จะไม่มีร่องตัวนี้นะครับ อ่า ชัดเจนนะครับ เหรียญกันชงรุ่นนี้นะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับ ซึ่งบางท่านก็เช่าหารุ่นหนึ่งไม่ไหวก็ มาเช่ารุ่นสองนะครับ ซึ่ง ถามว่า พุทธคุณก็ไม่ต่างกันนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ หรือติดต่อ Line แอด แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู หนึ่งเก้า